วันนี้ผมจะมาตกเบ็ดนะนี่ตกเบ็ดนะ
เดี๋ยว เอา สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตกเบ็ดกันนะครับนี่ครับ
ก็20 30เอ้ยไม่ถึง30ครับแต่ 12 13กันนะครับ
เดี๋ยวเล่น นี่นะครับ
บอกบอสมันไป
ต้องเปิดบอลตอนนี้ก็
ก่อนเราจะไปคิดก่อนครับก่อนเราจะไปเราก็ต้องแบบนี้ก่อนโย โย โย
<laughs> ไป
โย
ไอ้บอส นี่ครับเราก็ แล้วเดือนนะครับ เดือนนะครับ
เดินอยู่ตรงนี้ไม่รู้อยู่เลยไหม
ไหนไว้นี่แล้ว นี่ครับคลิปนี้ก็เป็นกลางคืนนะครับทุกคน ไม่เคยเดินมาหลังบ้านตอนกลางคืน แบบมืดๆแบบนี้เลยนะครับ
ที่ตังผมเดินมาจำ
อ๋อที่หลังบ้านมึง
เจอหลังวันย่า
กล้องไม่โฟกัสครับทุกคนกลางคืน นี่ครับรถไถเรา
เรา
เดี๋ยวผมว่าจะติดกล้องวงจรปิดแล้วนะครับทีนี้
เดินกับปอ
ตรงนี้
ตึกเรา
ก็หน้าบ้านด้วย
เดินแยกกับปอไปนะ
มานะ
ตึกมาแล้วก็เดินตามเราไปตรงตัว
อ๋อ
ตรงเม็ดตึงก็เดินหนังเล่นกับมาเดี๋ยวนะบักจอยรอปอ
นี่ครับโคลนที่ผมแกะออก ผมไต่หลังบ้านแล้วนะครับทุกคน
ไหนวะ
นั่นแหละตรงนั้นเดี๋ยวไปดู นายมึงตรงไหนเนี่ย
โอเคครับแต่เดือนหนึ่ง
ตรงไหน
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
ใช่
นี่ครับ ลืมคลิปก่อน1 นาทีแล้ว
ผมว่าผมจะตีใจเดินแต่ตรงนี้กว่า
ไม่รู้ว่าได้ดังนั้น นี่ครับ
ไปเยี่ยตูมึงลงมาได้
นี่ก็รถยนต์ รถไถกันฟ้าก็อยู่ด้านใน นี่ก็รถไถ ควายเหล็ก ก็เรียกว่ารถไถเดินตาม นี่ครับ เฮ้ย ไฟมันได้สว่างไหมนี่ไงนี่ ครับติดไฟ
นี่นะครับผมก็จะ
กลมได้สว่าง
ตั้ง กันเบ็ดไว้ตรงนี้
นาข้าวอ่ะหยิบดู
ผมก็จะเดินก็ไปตั้ง จะไปปักสัก2,000นะครับ ก่อนจะไปปัก ผมต้องเอาไส้เดือนที่มันตกลงมาจากตรงนี้ เอ็ดแม่งสูง
เราจะปักไม่กี่กันนะครับทุกคนเพราะมันมืดนะ
ผมก็ไม่กลัวความมืดอะไร
นาน
แต่ต้องมีกลวยด้วยครับ
ถ้าไม่มีอ่ะ
กลัวครับ
นี่เก็บนี้ดูตอนกลางคืนเลย
ปวดฉี่ครับ โอ้โห ให้ตายเถอะพระเจ้า ผมปวดฉี่ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ไม่รู้คลิปได้ลงเมื่อไหร่นะครับทุกคน
โอ้
ไม่รู้จะได้ตัดต่อเลยหรือเปล่าหรือ
โห
ดองไว้ก่อน
โอ้ย มาเนี่ยมาเนี่ยโม
ไอ้ร้อย ไอ้บอสมาแล้วเดี๋ยว <laughs> ไอ้บอสปาเกียงมาครับ
ปิดกล้วยปิดกล้วย ปิดกล้วย
<coughs> ปิดดิ เก่งนงเนี่ยไหม นี่ มันไม่มาหน้าไม่เห็น เดี๋ยวผมปิดไฟแก๊สแฟลชก่อนเนาะ แล่นกลับเลย มันวิ่งกลับแล้วทุกคนดูไหม มันแล่นกลับแล้วเบิร์กเลยนะ เอากล้วยมา เอากล้วยมาที่กู
ปฏิกับ มีความไม่ตัด
นะครับ ตรงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเช้านะครับ ปลาไก่ลอยมาแล้ว
มาปากก
ลุงนี่ด่า อ๋อจมมังลอยมังอะไรกันนี่
บุญทีเดียวลุงนี่ตะปักจมหมด
มาเนี่ย
ติดเตียวก็ทำเตี้ยแล้วอัน
มาเนี่ย
เอาครับ เอ้ยผมต้องซื้อไปก่อนนะ
ถึงใจเดือนไหมป้าไป
ไม่
วันนี้ นี่ครับ
เอาไหมลูกหมอ
ไหน มาเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเห็นดูไหม
เด็ดดิ
นั่นไงมันเพิ่งว่ายนะนั่นไง
ฮะ
มันว่ายลงไปแล้วเมื่อกี้
เจออ่ะ มันเป็นเปลือนอนมันนอน
ตึกอะไรจ๊ะ ลอยก็ไม่ต้องคิด มันอันตรายนะครับทุกคนผมแนะนำให้ปลาคอยกัดหัวนะครับ
น่า แนะนำนะ
ไอ้เหี้ยนี่
เพราะมึงจำนานใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่ถือไฟแบบนี้เหี้ยกูเกือบ ตัวกูตายเมื่อกี้
เคยถือกล้วยแอนนะ มึงเปล่ามันทำไร
เอาไม่ต้องไม่
อ๋อนี่กูตรงไงมา กูจะติดกับกรองกัน มันมาเห็นจัดเลย
ตรงนี้สักสอง
อุ้ยไอ้ยี่ไอ้ยี่แหนมทุ่งทุ่ง คลิปนี้อาจจะมีคำพูดจารุนแรงครับ พอดีว่าผมขี้ลาตาบางที
ลาตา
มันลาตามั้งไม่ลาตามั้ง
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยผมตายแล้วนะครับที่ตรงนั้น ดูไม่เห็นครับ
ตอนเย็นไปกลางเร็วครับ
เดี๋ยวก็ตาย
แล้วครับ
เมื่อปี
EP ครับ
อ๋อ EP ต่อไปก็
EP ที่แล้วผมก็ตายแต่แถวนี้ครับ
มาเนี่ย
EP ที่แล้ว โอ้ถือรถมาตรงเวทถือเบี้ยตื้อไม่ตัน
อ๋อ ที่เดียวกันเบอร์แต่ไม่รู้ได้ปลา
อันนี้มันเป็นกลางคืนผมว่าน่าจะได้สักสองสามตัว พอได้แดกครับเอ้ยพอได้กินครับ
ปลามันนอนเนี่ย
พอมันนอนพอตอนเช้ามันหาคืนปุ๊บ
ไอ้ปั้นตึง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  บามันแน่งเลยอ่ะ
แบบมันหากินแบบ
ไอ้จ้านอนนอนนอนแบบนั้นนะครับ ให้ตายตัว
เจ้า
นี่ครับ
ไม่นะซาร่า ซาร่า
6 นาทีแล้วครับคลิปนี้
วันก่อนผมไปที่ โอ้เอื้อตอน
ใช่ที่นี่
ก็ต่อยกันนะครับโอ้พระเจ้าพระเจ้า
เคยต่อยกับใคร
โอ้พระเจ้า
โอ้โห ใครต่อยกับใครมั้ย
ไม่รู้ครับ พระเจ้า อุ้ย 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 เห็นมีคนร้อง ว่าน่าจะเขาจะมาต่อยกันนะครับ โอเคแล้ว แล้วก็ปักไปคันนี้นะ
เหยียบมัวมันเนี่ยเหยียบ
ไอ้สัตว์ แล้วกูจะปักตรงไหนต่อนะ หวยก็ปามาดวงเดียวเว้ย
กล้วยนี่นะปลาไหลสดนะ ซื้อกี่บาทเนี่ย
หลัก
<laughs> หลักก็กล้องไง มันนะ เก่งนะ โรงเรียนไหนก็กูไปหลักนะ มันนะ กูต้องมอรถไปตัง มันนะ กูต้องมอรถไปตังแล้ว นี่ถ้าติดมันป้านเลย หยิบใต้กลางคืน สว่างมากครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ 7 นาทีแล้วครับทุกคน
ว่ายังไงดวงนู้นผมไม่ติดเนี่ย
นี่ตั้งปัง
แล้วถุงไส้เดือนอยู่แล้ว เหี้ย
มึงดื้ออยู่
โอ้ย
<laughs> แม่งโคตรควร
ผมเริ่มปวดฉี่ ผมทนไม่ไหวแล้ว
กูกลับบ้านก่อนดีกว่า แต่ให้ทูนอยู่ที่นี่ครับทุกคน
ไม่ เดี๋ยวปักกี่เดียว
<laughs> ปักกี่ตัว เออ ปักกี่กัน
แล้วก็จำสี่กันเลย จะจำกันเลย ปักสัก 10 ปอ
<laughs> กับมันหมดไอ้นี่พอดี พอดีกับหมด
ทุนครับ ผมขออนุญาตก่อนนะ
<laughs> มันไม่รู้ทำอะไรครับทุกคน ดูไม่ได้นะครับ ได้ยินตั้งแต่เสียงพอ <laughs> มันทำอะไรครับ นี่ครับ
มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ที่จีบไปด้วยตดด้วยนะ
<laughs>
เป็นการ
ตายมันเกลี้ยง กล้องอาจจะสั่นๆ ต้องขออภัยครับ เดี๋ยวผมกำลังสะสมเงินซื้อกล้องโกโปรอยู่นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานครับ แต่ว่าถ้าทำงานก็น่าจะได้ซื้อเร็ว
โล่งจัดนะ ผมปักตรงนี้ประกันก่อนนะครับ
เนี่ย กูมาเป็นตากล้องให้มึงใช่ไหมตู
เจ็บไหม เอาดีจะเดินอยู่นี่
มึง นี่กูมาเป็นตากล้องให้มึงไง ฮะ
ครับ
ปลากรุบเลยเนี่ย มาเนี่ย
มัน
มาเนี่ย ดังตุ้ม
กรุบปะนั้น
มาเนี่ย
แล้วก็ยิงก็กรุบปะนั้น
ติ้งได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ติดโตเลยไปดูเลย เว้ย ตรงมาที่นี่ดิ มองไม่เห็น จับเต็มมือเอง ทุกคนได้ยินเสียงเด็กร้องไหม
<laughs> มาได้ยินไหมล่ะ
น้องของนางเอิร์กเอง อิ่มแล้วครับ อิ่มแน่นอนครับตอนนี้อิ่มแน่นอน
มึงจ้องไอ้ตัวกลองดิ ตื้อไม่ได้กลอง <laughs> ตายวันนี้
จุกๆเอาไปเลย เอาไปเลยกินแบบจุกๆเอาแบบจุกๆเอาแบบแต่ลูกปาก
ปูดมากอีตาย
ดีแล้ว อุ้ยยัดไหม เนี่ยปักกูตรงนี้กูเดียวพอ
เจียมนี่พอเจียมวัวนี่
ต้องกับไปปักแต่ว่าจะตรงมุมจ้ะ เป็นการปิดตายใช่ไหม นี่นะครับ
เป็นตากล้องให้มันอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนขากลับด้วยตอนนี้ก็ เห็นว่ามันจะ
นี่นะครับ
เพราะตอนนี้มัน10 นาทีแล้ว
ทางความนะครับ นี่เย็ดแม่
ทางปั๊ม ในตอนนี้มัน10 นาทีแล้วมันก็เลยเอานี่เบอร์กูเดินมาพ่นเดี๋ยวปูอาจะแล้ว
มันน่ะ นี่ตรงนี้ด้วยครับ
ในตอนนี้ก็10 นาทีแล้วเดี๋ยวผมก็ถ่าย เหลววังเปื้องูยังงู
เป็นหนึ่งผมขอคุยก่อนครับ
นี่ครับ
ดูตังก่อนนะ ดีครับ
ก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตหยุดคลิปก่อนนะครับพอดีว่า คลิปมันจะยาวเกินครับ10 นาที11 นาทีแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปตอนกลับด้วยโอเคครับ นี่ครับ ผมก็ เดินไป บอสก็มาแล้วหนึ่งคน
นี่ครับ สอสอมาแล้วครับทุกคน
สอสอบอส
สอสอสายเกลือ
นี่ครับ
เราไปไต่นากันรถไถอู้อู้กูตาเอาสามจูน
30เนี่ยผมก็กำลังเดิน ทางกลับบ้านนะครับแต่ว่าเราจะไปตรง ฝั่งนู้นด้วยครับเอานั่น
ผมตกใจไม่จัด
<laughs> ตกใจชาตินี่ครับ
ไม่อย่างยุ้ย
<laughs>
ไปกลับบ้านไป
นุ่มพอนอนพอ ผมก้อยไปให้พอไปก้อยนั้น ถือก้อยไปให้พ่อไป
ไม่ว่าดีตูน
ฮะ
แค่ไปน้อยเลยฟังเลยก่อน เนี่ยไอ้ตูน
เอา
นางนอนนี่จะเอ้ยไปไหนไปหลับ กูฟ้ากูเคยเห็น
ก็ไอ้ตูน
ไปสิกูฟ้า
เรียนได้กัน
นี่สมุนดิ โอ้ฟ้าได้ทุนกี่บาทได้ทุนนี่
ไม่รู้ผล
ว้าว
ตุนก็ตุงเบ็ดอยู่ครับตุน
จะเอาตัวรับเออ
จัดเบ็ดจัดไรตุรับ
โอ้ฟ้าฟ้าโอ้นี่ฟ้าด้วย โอ้กี่บาทวะ
300 บาท
อันนี้
ประมาณนี้นะครับ
ดูนี่ทำไป
เบ็ดที่ผมตกไปก็ทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่ากี่กันเป็นมันปลือ
ดู กิ้ งคืน
มันกินปลือ
นั่น
ต้องเงินในนี่ก็ได้
มัน แบบ กินมันปลือตาใครชอบคลิปนี้ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดจับตะไคร้
หมดแล้ว
ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกับหนังเอิร์กปลึงกึงแจงแงง
นั่น
แล้วก็เลยนะครับแล้วเลยเลย
ฮะ
ใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กระทืบมันแรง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 
ปลัดลงไป
แรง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 เลยครับทุกคนแรงแรงเลย แรงแรงครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ เพื่ออย่าลืมกดไลค์
โอ้
ลงไปเรียนดิ
กดแชร์ กดไลค์อุ๊ยยังไม่ โอ้ทุกคนครับผมไม่เห็นนะว่ามันลื่น
กิ้ว
หัว
เหยียบกิ้วไอ้ตัวเดียวกิ้วอ่ะ
เต็มที่ว่าแล้วทำไมไม่ลื่น
ไอ้ตัวเดียวกิ้ว
ในลงตรงที่กักเลย
เดี๋ยวดังนี้ดังนี้ดังนี้
ยัดแม่อะไรเมื่อกี้วะ อันกัน
ต่อ เนี่ยเราจะเดินกลับบ้านเลยนะครับอ๋อหลวงพ่อนอนอยู่ ครับ
ลูกหัว
เดินกลับบ้านเลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ป้า ป้า
ให้ปลุกพ่อแล้ว
ก็นี่นะครับ มันก็แบบ
ป้า
มันยังไม่จบ
ป้า ป้า
อ๋อไม่เปิดเวทอยู่
บอกกับป้าเนี่ย
น้องไปบ่ โอ้ยไม่มาได้เบรกเลยเดี๋ยว
หนังก็หนังเลเบ็ดก็น่าบิสเลย
เราเดียวได้
แล้วแต่
เนี่ยหนังกินเบียร์ป่ะ
เย้
ไม่ได้
<laughs>